ก็สวัสดีตอนเช้าทุกคนนะครับ ตอนนี้เวลา 6:06นะครับ ก็อยู่ที่หอพัก ครับ ก็จะตอนนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้ก็จะมาคุย กับเจ้า Triton หลังจากที่ไปเก็บสายไฟมาแล้วก็ได้ทำการ modify อะไรไปบ้างนะครับ ใช้งบไปเท่าไหร่บ้างนะครับ ก่อนอื่นก็จะ ดูภายในครับ ปึ๊บนะครับ เบาะครับ เบาะหุ้มนะครับ เบาะหุ้มตอนแรกมันก็เป็นผ้ากำมะหยี่ธรรมดา ผมก็ได้ทำการเอาไปหุ้มนะครับ หุ้มคู่หนึ่งก็ ตัวละ1,200ครับ 2,400นะครับ ผ้าดำด้ายแดงนะครับ ข้างหลังก็เป็นเดิมๆเลยนะครับ ก็มีเบาะ นี้ก็ตัวประมาณ850 บาทนะครับ เบาะ หนังนะครับ คอนโซลหน้าก็เดิมๆเลยครับ แล้วก็จะมี ปุ่มปรับแอร์ปรับพัดลมนะครับ ชุดหนึ่งก็350 บาทนะครับ สั่งในเพจ แล้วก็จะมีจอ 10 นิ้ว Android นะครับ 10 นิ้ว Android ก็ ทำทีละอย่างนะครับ ก็คือทำทีละอย่างไม่ได้เอามาทำทีเดียวนะครับ อันนี้จอ Android ก็จะประมาณ10 นิ้ว นะครับ 10 นิ้ว จอ Android 10 นิ้วก็ แล้วแต่ แรมที่เราจะเลือกใช้นะฮะ เดี๋ยวครับ นี่ครับ จอ Android ประมาณนี้ครับ อันนี้ผมไปติดตั้งที่ตลาดพูนทรัพย์นะครับ ช่วงเงินโบนัสออกนะครับ ขออนุญาตแม่บ้าน <laughs> ขอ 4,500 ครับเขาติดตั้งให้ด้วยนะครับ ก็พวงมาลัยครับพวงมาลัยเดิมเอาไปหุ้มนะครับ อันนี้ก็ทำนานแล้วนะครับ ไม่ได้ทำทีเดียวพร้อมกันนะครับ ก็ทยอยเก็บ อันนี้ก็ไปหุ้มคาร์บอนแท้นะครับ หุ้มคาร์บอนแท้ก็ อยู่ประมาณที่ 1,500นะครับ วัดบูทหนึ่งตัวครับ วัดบูทหน้าน้ำมัน งานก๊อปปี้ครับ งาน mirror 750 บาทนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี พรม เช็ดเท้าพรมเท้านะครับ สั่งไปหาเดินซื้อที่ตลาดพูนทรัพย์ครับ ตลาดพูนทรัพย์ก็ชุดหนึ่งก็450 บาทเองนะครับ ทำสะสมมาครับ รถเก่า 13 ปี แล้วก็ค่อยๆทำอ้อมี smart gauge ตัวครับ smart gauge ของ smart gauge กีตาร์ ไฟไม่ติด แห้งเลยหรือเปล่า อ๋อไม่ได้เปิดสวิตช์ครับ นี่ครับ มันก็จะช่วยบอก ค่าความร้อนนะครับ แบตเตอรี่ ที่อะไรเนี่ย12เองนะครับเดี๋ยวชาร์จแบตสตาร์ทชาร์จแบต ครับ นี่ครับ ใช้บอกได้นะครับลบโค้ดลบอะไรได้นะครับ ครับค่าอากาศเข้าค่าอากาศเข้าห้องเผาไหม้นะครับ ความร้อนนะครับ ของยี่ห้อ Smart Cheetah นะครับ ซื้อมาในราคา 1,500 บาทนะครับ EGR เป็น0นะครับผมใส่กล่องหลอกไปแล้วแล้วก็ ลิ้นนะครับ ครับ รอบเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ทตอนเช้าก็จะประมาณ825ครับ ประมาณนี้ครับ มาดูภายนอกครับภายนอกก็จะ ทำสี นะครับอ้อ อันดับแรกเลยแรกๆเลยนะครับ ใส่ล้อมาก่อนนะครับล้อ EE ขอบ18งาน HOP งานฮอปนะครับ ส่วนยางก็ ยางเป็นยางลายธรรมดาครับยางลายซอฟ255 50 18นะครับ นี่ครับ255 50 18ยางหายด้าของอินโดนีเซียนะครับ วิ่งทางไกลเงียบๆครับ ทำสีแล้วก็ใส่ซุ้ม กันล้อยื่นนะครับ พร้อมกันเลยนะครับทำสี แต่ก่อนรถคันนี้จะเป็นสีดำ ครับเป็นสีดำ มีกล่องเก็บอุปกรณ์ น้ำยาเช็ดรถ แล้วก็สติ๊กเกอร์ภูขับ Triton นะครับ ใบหวยครับ575แล้วก็มีฟิล์มซิ่งครับ High School R1 R10 นะครับระยะไกล สีทำกับ ทางอู่ช่างต้นครับ ช่างต้นอยุธยาครับ แล้วก็มีฝากระโปรงครับ ฝากระโปรงก็ ช่วงเงินโบนัสออกครับ 13,000 บาทครับ ทยอยเก็บมาทีละชิ้นทีละชิ้นครับ ทำรอบนอกก่อนนะครับก็ทำล้อรถ ทำล้อใส่แม็ก แล้วก็มาถึงห้องเครื่องครับ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องอีกรอบครับ ห้องเครื่องมันเป็นยังไง แล้วก็รถคันนี้ใช้มา13 ปีนะครับ เครื่องยังนิ่งๆนะครับ 100,672.6 กิโลเมตรนะครับ ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ใช้ น้ำมันเครื่องเองนะครับ โดยเข้าบีฟิกมั่งนะครับ นี่ครับ น้ำมันที่ใช้ก็จะ กึ่งสังเคราะห์ร้อยนะครับ ของเชล ครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่อง เทอร์โบแล้วครับ อาจจะเสียงดังเดี๋ยวดับเครื่องก่อนครับ จะคุยไม่รู้เรื่อง ก็ไปดูห้องเครื่องแล้วก็อธิบายว่าทำอะไรไปนะครับ ก็ผมทำมาทีละอย่างนะไม่ใช่มาทำทีเดียวนะครับ นะครับ เทอร์โบเฟก R71 นะครับ R71 boost 35-40 นะครับ แต่ผมตั้ง boost ใช้งานอยู่ประมาณ30ต้นๆครับ35ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีกรอง ครับมีกรองเปลือย ดูดสดนะครับ ดูดสดนี่ก็ ลมมาเต็มครับ ลมมาเต็มก็จะได้เสียงอารมณ์ของการดูด วิดวิดหน่อยครับเวลาติด boost นะครับ ห้องเครื่องก็จะ clean ครับ มีสายลมวัด boost แล้วก็สายไฟ วัด boost นะครับ ส่วน หน้าเครื่องก็จะประมาณนี้ครับ เก็บสายไฟบนไปอยู่หลังเครื่องเรียบร้อยครับโดยน้าหนุ่ม ไททันซิ่งนะครับในกูขับไททันซิ่งนะครับ คือผมจะเป็นคนที่ถนอมรถมากนะครับแต่ผมไม่ได้ทำอะไรที่มันหวือหวานะครับ เพราะว่าเรา มีงบประมาณไม่เยอะนะ เราจะไปตุ้มเดียวทีเดียว หมดเป็น 4-5 หมื่นเป็นแสนอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าเราต้องดูประมาณตัวของเราด้วยนะครับ เนี่ยแบตก็ยังรุ่นเดิมอยู่ครับเนี่ยมีสนิมกินยังไม่ได้เปลี่ยนเลยแต่น็อตไทเทแล้วนะครับ ที่คาดแบตเดี๋ยวต้องไปหาซื้อนะครับที่ตลาดพูนทรัพย์ระบบน้ำมันเดิมSCV ตัวยาวแล้วนะครับ อุด EGR ตั้งแต่ออกรถมาใหม่ๆนะครับตั้งแต่13 ปีที่แล้วเลยผมนะครับ แล้วก็ ใส่กรองโหลก กองหลอก F EGR แล้วไปเก็บสายไฟก็ผมก็ได้ทำการถอดมอเตอร์ออกนะ มันจะดูโล่งๆครับ มอเตอร์ EGR ครับแผ่นใหญ่แผ่นหนึ่งแล้วก็แผ่นเล็กข้างล่างอีกแผ่นหนึ่งนะครับ โดยน้าหนุ่มนะครับ250 บาท เดี๋ยวจะไปหาซื้อน็อตสีใส่สวยๆนะครับ แล้วก็ไล่น็อตสี แถวข้างบนเครื่อง ให้ดูสวยงามนะครับ โครงการ ข้างหน้าว่าจะ เปลี่ยนหม้อน้ำครับ หม้อน้ำเนี่ยก็ใช้ได้อยู่นะครับแต่ผม อยากจะทำให้มันดีให้มันสวยนะครับ ก็รอเก็บงบก่อน พัดลมแล้วก็เผยพัดลมไฟฟ้านะครับหม้อน้ำมีเนียมให้มันหนาขึ้น หม้อน้ำมีเนียมเข้าไปนะครับหนึ่งลูกกับพัดลมไฟฟ้าให้มัน เอาของเก่าออกให้มันลดภาระเครื่องนะฮะ13 ปีนะครับเนี่ย13 ปีนะผมทำมาเรื่อยๆนะครับ ก็ค่อยๆทำมานะครับ เหลือน็อตสี บนฝาวาล์ว ก็จะ ไล่เก็บให้สวยงามนะครับ นี่อันนี้ยังใช้ประโยชน์ได้อยู่นะครับกล่องฟิวกล่องอะไรเราก็เก็บไว้ที่เดิมก็ได้ ห้องสีห้องอะไรเราก็ยังไม่ได้เลอะนะฮะไม่ได้ซีดอะไรมากมายเราก็ยังไม่ต้องทำรอให้มันค่อยๆเก็บให้มันโล่งๆไปเรื่อยๆก่อน นะครับ สีดำด้านยังใช้ได้นะครับยัง ไม่เราไม่ได้โชว์อะไรบ้างนะครับ อากานะนะครับฝากระบอก 13,000 ครับ หมายทะเบียนเดิมๆครับ เลขสวยครับ จากวันนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็โครงการครั้งต่อไปก็จะทำ หม้อน้ำมีเนียมพัดลมไฟฟ้านะ เดี๋ยวรอ เก็บงบสัก 2-3 เดือนก่อนนะครับหรือว่า <laughs> ทางร้านไหนมี อยากเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะฮะ หรือว่ารีวิวของแต่งอะไรก็ติดต่อมาได้นะครับ แล้วเราก็ถ้า อยากชมคลิปใหม่ๆใช่ไหมแล้วก็ฝากกดติดตามแล้วก็กด Subscribe นะครับตอนนี้ เริ่มกลับมาทำ YouTube เต็มที่แล้วครับก็มีคนติดตาม110 กว่าคนแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากไปด้วยครับ สวัสดีครับ